สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ content creator ประจำช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวนะคะ หลายๆคนที่เลี้ยงน้องแมวนะคะ อาจจะเคยเห็นน้องแมวเนี่ยมีสิวแถวๆใต้คางหรือว่ารอบปากมาบ้างนะคะ แล้วเจ้าสิวแมวเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จะหายามาแต้มสิวเอง หรือว่าจะพาไปคลินิกความงามเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยหมอก็จะบอกให้ทุกคนฟังว่ามันมีปัจจัยโน้มนำอะไรบ้างที่เหนี่ยวนำให้เกิดสิวแมวได้ วิธีรักษามีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้แล้ว วันนี้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสิวแมวกันก่อน สิวแมวหรือว่า Feline Acne หรือ Chin Folliculitis หรือ Chin Furunculosis ในภาษาอังกฤษสามารถเรียกได้หลายอย่างนะคะ สิวแมวเนี่ยมันไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดในการเกิดนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะคะ แต่ว่ามันเกิดจากการสร้างเคอราตินที่มากเกินไป แล้วก็มีการสะสมอยู่ในรูขุมขนนะคะ แล้วพอมันอัดแน่นกันมากๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะกลายเป็นฝีในรูขุมขนได้ บางทีก็จะมีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่ายีสต์แทรกซ้อนได้นะคะ แม้ว่าจะยังไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดสิวแมวได้นะคะ แต่ว่าสิวแมวเนี่ยก็มีปัจจัยโน้มนำที่เราคิดว่าน่าจะมีส่วนในการทำให้เกิดได้ ได้แก่การที่น้องแมวเนี่ย grooming ตัวเองเนี่ยไม่เพียงพอน้อยเกินไปนะคะ รวมไปถึงบางทีเนี่ยในน้องแมวบางตัวที่อาอาจจะสัมผัสกับแบคทีเรียที่เยอะเกินไป อย่างเช่นชามอาหารชามน้ำที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดสกปรก หรือว่าน้องแมวบางตัวที่มีลักษณะจำเพาะกินแล้วก็จะชอบหกเลอะเทอะแถวคางแถวรอบปาก แล้วเจ้าของไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเพียงพอ ก็สามารถเป็นปัจจัยโน้มนำได้ รวมถึงความอ้วน ความเครียด การติดเชื้อ การได้รับยากดภูมิเหล่านี้เนี่ยก็มีผลนะคะที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวแมวได้ นอกจากนี้นะคะ การสร้างไขมันที่มากเกินไป รวมถึงวงจรการเกิดขนที่ผิดปกติในแมวตัวนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยโน้มนำที่ทำให้เกิดสิวแมวได้เช่นกันค่ะ สำหรับอาการหรือว่าลักษณะของการเกิดสิวแมวนะคะ ในช่วงแรกๆระยะเริ่มต้นเนี่ยน้องแมวก็มักจะยังไม่มีอาการอะไรให้เห็นเด่นชัด ลักษณะของตุ่มสิวจุดสิวก็มักจะคล้ายสิวอุดตันสิวเซียน พวกโคมิโดนต่างๆ เป็นจุดดำๆนะคะ แต่ในระยะต่อมานะคะ ถ้ามันมีการอุดตันในรูขุมขนที่มากขึ้นนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียยีสต์แทรกซ้อนเข้าไปเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นตุ่มแดงตุ่มหนองนะคะ น้องแมวก็อาจจะมีอาการเกา หรือว่าเอาตัวของคางเนี่ยไปถูกับพื้นถูกับวัตถุต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการบวมการอักเสบขึ้นได้นะคะ สำหรับการวินิจฉัยสิวแมวนะคะ หลักๆก็คือจะเป็นการตรวจเซลล์ หรือบางทีเนี่ยถ้าสิวแมวมันดูมีอาการที่รุนแรงมาก ผิวหนังรอบๆอักเสบมาก บางทีอาจจะต้องมีการตรวจสอบชิ้นเนื้อก็ได้นะคะ โดยเราจะต้องวินิจฉัยแยกโรคกับพวกการติดเชื้อยีสต์นะคะ การติดเชื้อรา รวมไปถึงการติดไรขี้เรื้อนเปียกในแมวนะคะ รวมไปถึงฝีที่รากฟันด้วย แล้วก็ในบางกรณีแมวบางตัวเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ fat chin หรือว่าเรียกว่า ในภาษาศัพท์แพทย์คือ eosinophilic granuloma ก็คือเป็นก้อนขึ้นมาแล้วมีเซลล์อักเสบชนิด eosinophil เนี่ยอยู่ข้างในนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องมีการวินิจฉัยที่แบบจริงจัง มีการอ่านเซลล์ที่ละเอียดเลยนะคะสำหรับการรักษาสิวแมวนะคะ การรักษาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีในระยะเริ่มต้นแล้วก็ในระยะที่รุนแรงมากๆ ในส่วนของระยะเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นการโกนขนนะคะ เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะทำความสะอาดตรงบริเวณนั้นมากขึ้นบ่อยขึ้นแบบนี้ก็อาจจะหายได้ดีขึ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นระยะที่รุนแรงมีการอักเสบมากขึ้น มีการติดเชื้อแทรกซ้อนเข้าไปเนี่ย เราก็โกนขนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีการใช้แชมพูยาเฉพาะที่นะคะ ถ้ามีการติดเชื้อแบคทีเรียกับยีสต์แทรกซ้อนที่เราตรวจพบชัดเจน นอกจากใช้แชมพูยาฟอกทำความสะอาดแล้ว ยังสามารถใช้ยาทาเฉพาะที่ทาทิ้งไว้ เพื่อให้มันออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งการฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรา รวมไปถึงในบางรายนะคะ ถ้ามีการอักเสบรุนแรงตุ่มนูนดู มีการอุดตันมากๆ อาจจะต้องใช้ตัวยาทาเฉพาะที่หรือแชมพูที่มีฤทธิ์ anti-seborrheic หรือว่าเป็นการ ลดการอักเสบของกลุ่มต่อมไขมันต่างๆนะคะ ตัวยาทาเฉพาะที่เนี่ยได้แก่ตัวของ topical สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ benzoyl peroxide gel นะคะ หรือ salicylic acid แบบนี้เป็นต้น และในบางรายที่มีการอักเสบรุนแรงมากๆ มีเลือดซิบหรือคางบวมมากๆ อาจจะต้องได้รับยากินกลุ่มลดอักเสบกลุ่มฆ่าเชื้อ ช่วยเข้าไปด้วยนอกเหนือจากยาทาเฉพาะที่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะกับทาสแมวนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตคางน้องแมว วันนี้กลับไปสังเกตกันสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้หมอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามด้วยเราจะได้เป็นเพื่อนกัน แม้ว่าหมอจะไม่ได้อัปเดตคลิปบ่อยมากเท่ากับช่องอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเวลาว่างก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้สำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย